สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้แม่แก้วเนาะแม่แก้วสิพามาไอ้เอาหน่อไม้ขึ้นจากน้ำเนาะจ้าแช่ไว้สามคืนเนาะว่าสิเอาสองคืนก็เลยลืมเนาะจ้า <laughs> ก็เลยได้สามคืนสร้างหัวมันทอดสามคืนก็ดีคือกันจ้านี่ นี่ดีคือกันเนาะบ่อ่อนเกินไปดอก นี่ คอยเบิ่งได้จ้าแม่สิเอาขึ้นจากน้ำ แม่เอาขึ้นจากน้ำนะจ้า เอาขึ้นจากน้ำ แล้วก็สีล่างเนาะจ้ะ เอาขึ้นจากน้ำโอ้งามอยู่ดอกนี่ งามอยู่ แทนงามจ้ะได้หลายหน่อไม้ซีนอเนาะจ้ะ ไม้ไผ่กิมซุงซีนอ แช่ไว้แต่มือพุ่นแหละเนาะจ้ะมือแม่ถ่ายคลิปพุ่นแหละ อันนี้เทที่นี่ อืม แล้วแม่สิล้างน้ำเอาน้ำบาดาลล้างก่อนเนาะจ้า น้ำบาดาลล้างก่อน ล้างจักสองน้ำก็ได้จ้า สองน้ำก็ไม่เป็นอย่างบางคนก็มักสามน้ำเนาะ สามน้ำก็ล้างได้จ้า นี่ล้างให้น้ำหึมมันออก น้ำไอ้ ขมน้ำหยังมันนะจ้าเขาแช่ไว้ สามคืนเนี่ย เขาก็แช่เขาก็ล้างออกดีๆ มื้อนี้อาจจะล้างสามน้ำก็ได้จ้ะเพราะว่าหน่อไม้มันหลาย ใส่นี่ ให้มันสะเด็ดน้ำให้มันให้น้ำนั้นมันสะเด็ดออกแล้วเราก็เอามาล้างใหม่ปั้นๆจักหน่อยนะจ้ะ นี่ ตอนนี้หน่อไม้กำลังหลายนะจ้าอยู่ใส่ก็ได้ฝนก็ดี พี่น้อง ลูกๆหลานๆอยากเฮ็ดหน่อไม้ไว้ให้กินเนาะ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง เฮ็ดเป็นแผ่นก็ได้จ้า เฮ็ดเป็นสับก็ได้แม่พาเฮ็ดหลายคลิปแล้วเนาะจ้าเป็นสับก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว นี่แม่ก็ยังบ่ทันพอดอกจ้าแผ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะหน่อไม้มันมีอยู่ออกเรื่อยๆนะจ้า นะเททิ้ง อืมแล้วก็เอามาเทนี่เออมาเทนี่เนาะ เทนี่ล้างอีกเนาะจ้า ล้างอีก นี่ ล้างอีก น้ำบ่พอก็ตักมาใส่อีกนะจ้า นี่ ใส่ให้จุใจไปเลยน้ำลายล้างดีๆล้างดีเท่าใดแห้งดีนะจ้า คันมันหน่อยก็ล้างสองน้ำก็ได้อันนี้มันหลายเนาะจ้า มื้อนี้แม่เฮ็ดหลาย หน่อไม้ดอง ซีซีนอได้หลายเท่าไหร่เนาะ งามนี่จ้าว้าว้างาม อ่อนดีจ้าอ่อนดีนี่อ่อนดี อ่อนนิ่มดี ล้างสองน้ำแล้ว ปั้นปั้นจักน้อยล้าง ล้างจักสามน้ำมื้อนี้ หน่อไม้มันหลายเนาะจ้ะ เฮ็ดเด้อจ้าเด้อเฮ็ดไว้ให้กิน เวลาเดือนสี่เดือนห้าสิมานี่ ปีหน้านี่เขาก็อึดแล้วบ่มีหน่อไม้กินแล้วเนาะจ้าแล้ง สิได้ออกมากิน เก็บไว้ถนอมไว้เนาะจ้า เฮ็ดหน่อไม้ซิ่งแด่เฮ็ดหน่อไม้ดองแด่ เฮ็ดไว้แต่ กินไปแต่ขายมีคนซื้อก็ขายไปจ้า พอได้ใช้ไป ขายโลสามสิบก็ได้เนาะจ้า เนี่ยก็เคยขายโลสามสิบแล้วมีคนมาซื้อ อืม ล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะจ้า ล้างอีกน้ำหนึ่ง หน่อไม้ส้มมันหลายหน่อไม้แผ่นหลายมันเฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายเราก็ต้องล้างดีๆแด่เนาะจ้า เอาน้ำบาดาลล้างได้เนาะจ้ะเนาะ นี่บัดนี้น้ำสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ น้ำสุดท้าย โอ้งามแต่เหรอพวก ขาวจ้วเลย ว้า ขาวดี เอาบัดนี้ปั้นดีๆ ปั้นดีๆสิเอา บัดสุดท้ายเขาก็ล้างน้ำอีกเที่ยนึงเอาน้ำ เอาน้ำสะอาดนะจ้ะที่เขากินนี่แหละน้ำเขาซื้อไว้จะกินนี่แหละล้างอีกเที่ยนึงเนาะอันนี้เป็นน้ำบาดาลได้จ้านี่ น้ำบาดาลล้าง น้ำสุดท้ายเขาเอาน้ำกินล้างนะจ้ะน้ำสะอาดที่เขาซื้อนั่นซื้อมาไว้ให้กินนี่แหละจ้าล้าง มันจะค่อยดี มันจะค่อยบ่เป็นอันหินปูนเป็นอย่างเนาะน้ำบาดาลนี่มันอยากเป็นหินปูนเนาะจ้าไว้โดนเขาก็บ่อยาก เขาก็บ่อยากอันเฮ็ดไว้ให้กินเนาะถ้ามัน เป็นแบบนั้นเขาก็บ่เฮ็ดไว้ให้กินแล้วเขาก็เอาน้ำปน น้ำกินที่เขาซื้อนี่แหละ นี่จ้ะ เทน้ำทิ้งก่อน นี่ อ่าอ่า อันนี้น้ำสุดท้าย ล้างน้ำบาดาลสามน้ำถ้ามันหลายถ้าหน่อยล้างสองสองน้ำอันนี้เป็นน้ำสะอาดนะจ้าน้ำกิน ล้าง นี่ น้ำกินได้จ้านี่น้ำสะอาดเอาแล้วเด้ค่ะจ้าบัดนี้ น้ำสุดท้ายแล้ว อ่ะปั้นบัดนี้ ปั้นบัดนี้เขาสิเอาเลยนะจ้าเขาสิคั่นใส่เกลือเนาะ คั่นใส่เกลือแล้วก็ให้มันนั่นแล้วก็เอาใส่โหลเก็บใส่โหลเลย น้ำสุดท้ายเป็นน้ำสะอาดจ้าจำไว้เด้อจ้าเด้อเฮ็ดน้ำแม่ เฮ็ดแบบนี้รู้สึกว่ามันดีค่ะ ได้ผลแล้วจ้า แม่เฮ็ดทุกปีนั่นแหละ เฮ็ดไว้ให้กินไว้ถ้าขาย แกงขาย แกงกะทิขายขายดีจ้ะ กะทิหน่อไม้ดองแผ่น ขายดีเนาะไปซื้อเพิ่นกันโลละสามสิบสี่สิบนะจ้ะยามนั้น หน่อไม้ดองแผ่นนี่มันแพงนะจ้ะแพงกว่าหน่อไม้ดอง เฮาสับ เส้นน้อยๆนั่นน่ะแพงกว่าซุ้มนั่น ซุ้มแผ่นนะจ้ะ แม่ก็บ่รู้คือกันว่ามันแพงแบบด้วยแบบใด แต่มันแพงแม่เคยซื้อ อ่า พอแล้วบัดนี้ เอา <coughs> แม่สิเอาเกลือมาใส่เนาะจ้ะ กำเกลือ กำเกลือมาโรยเนาะจ้ะนี่นี่ โรยเลยเป็นน้ำสุดท้ายจ้ะบัดนี้เฮาก็เทน้ำไป เฮาเอาน้ำนี่ใส่จักหน่อยเนาะจ้ะคั้นใส่กัน น้ำที่สะอาดเฮากินนี่แหละจ้ะไว้ถ้าเอาไว้ถ้าใส่ไอ้โหลไว้ถ้าให้มันเป็นน้ำในโหลเนาะ คั้น เกลือก็ใส่แล้วนะจ้ะคันบ่พอเฮาก็จั่งค่อยเอาเติมอีก ตอนนี้แม่ใส่พอประมาณซื่อๆ คั้นลองเบิ่งก่อนจ้าแล้วก็แตะใส่ลิ้นเบิ่งเนาะ อืม คั้นดีๆนะจ้ะเนาะบ่ต้องเอาน้ำเข้าใส่เด้อจ้าเด้อสูตรของแม่ แม่เฮ็ดจั่งซี้แหละ มันก็ออกมาดีอยู่จ้ะออกมาแซ่บอยู่ ซอฮอดเฮากินได้มันก็ส้มอยู่จ้ะ แต่บ่ส้มเกินไปบ่ส้มแบบปิดเกินไปเนาะจ้ะพอดีๆเนี่ยแม่มักแบบนี้แหละ ส้มหลายก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ ส้มหลายเฮาสิได้ต้มออก เวลาเฮาเฮ็ดอะอันนี้บ่ต้มจ้ะ เฮาสิมาปั้นๆแล้วก็เฮาล้างก็ได้บ่ล้างก็ได้จ้ะ บ่มีกลิ่น คือเฮาใส่ไอ้น้ำข้าวดอก นี่ เอามาต้มมาแกงเอามาแกงเอามา ผัดมันก็ได้หมด นี่ แล้วก็เอาน้ำมันมาแตะใส่ลิ้นเบิ่งนะจ้า ยังบ่ทันพอเอาใส่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อืมอ่ะ อ่ะมันสิพอดีอยู่ดอกบาด ส้มแล้วเด้จ้านี่ชิมเบิ่งแตะเบิ่งใส่ลิ้นคั้นส่ำนี้ก็ส้มแล้วจ้ะ ส้มหยังว่าติคือเฮาแช่น้ำไว้แล้วมันก็ส้มใส่ถือเกลือถือหยังมันก็มีรสส้มแทนแล้วเนาะ นี่จ้ะพอแล้ว พอแล้วบัดนี้แม่สิเอาโหลมาใส่โหลก็ล้างไว้แล้วนะจ้ะเนาะ นี่แม่สิเอาใส่โหลเนาะบัดนี้ อ้าวเอาใส่โหล เสร็จแล้วจ้าเอาใส่โหลเลย อู้ได้หลายบ่ได้เต็มโหลนะจ้ะโหลใหญ่เติบอยู่เด้นี่ นี่มื้อลุ้นเฮ็ดใหม่ก็ได้เนาะจ้ะเฮ็ดมาใส่อีก ให้มันเต็มโหลได้สองโหลเลยเด้จ้านี่โหลที่สามเนาะ โหลที่สามแล้วก็เทน้ำมันลงจ้าน้ำคั่นมันนี่แหละเทลงเลย นี่ นี่ให้มันท่วมไว้ ถ้ามันบ่ท่วมเราก็เอาไอ้น้ำหยอดอีกแล้วเราก็เกลือลงนี่เนาะ แตะแตะแตะใส่กันเนาะจ้าบ่เป็นหยัง ให้มันแซ่นี่ก็พอได้อยู่ดอกจ้านี่ซ้ำนี่ล่ะแต่แม่สิเฮ็ดมาใส่อีกอยู่เนาะจ้า นี่ก็ปิดฝาไว้บัดนี้ปิดให้แน่นเด้อจ้าฝาจ้าคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แม่นี่เด้อจ้ากด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อมีเป็นกำลังใจให้แม่เนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า